สำหรับแฟนบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์แอดแล้วนะครับ เพียงแค่พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี สมาชิกกว่า หนึ่งหมื่น คนเข้ามาพูดคุยกันแบบสดๆ เรียลไทม์ผ่านในช่องแชทอย่าลืมแอดมานะครับ ส่วนใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้ ชอบการฟันธงสกอร์ การวิเคราะห์ฟุตบอลคู่เด็ดคู่ดังทั่วโลก ผมก็มีกลุ่ม Exclusive เอาไว้รองรับตรงส่วนนี้ด้วย อย่าลืมแอดเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ มาเจอกันวันนี้วันเสาร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ติดตามข่าวสารกันครับ วันนี้มีบทสัมภาษณ์พิเศษของมาเตโอ อาเลมานีครับ ผู้อำนวยการกีฬาของบาร์ซ่ามาฝากนะ ก็โอ้โหมีการพูดถึงหลายประเด็นครับ การจากไปของลิโอเนลเมสซี่ส่งผลกระทบอย่างไรบ้างในภาพรวมของทีมบาร์ซ่าจะเซ็นสัญญากับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ได้หรือเปล่านะแนวทางของชาบี เอนันเดส การขายนักเตะภายในทีม พูดถึงข้อตกลงกับ Spotify แล้วก็อนาคตของอันซูฟาติด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าครบถ้วนทุกเรื่องราวเลยนะครับ แล้วก็มีดีลของฟรองเกซิเย่ครับ มิดฟิลด์จาก เอ ซี มิลาน ตอนนี้เนี่ยบาร์ซ่าเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวนักเตะมาได้ เนื่องจากเหมือนกับใจนักเตะเนี่ยกำลังมานะครับ อยากจะมาเล่นให้กับบาร์ซ่า เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของดีลนี้กันนะ แล้วก็แฟรงกี้เดยองครับ ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองแล้วว่าจะย้ายหรือจะอยู่บาร์ซ่าต่อ เมมฟิสเดอปายมีการติดต่อจากหลายสโมสรที่อยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทีมแต่นักเตะเนี่ยปฏิเสธในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมเนื่องจากอยากจะอยู่กับบาร์ซ่าต่อ แล้วก็การต่อสัญญากับเซจี้โรเบโตมีโอกาสสูงที่เราจะได้เห็นนักเตะย้ายแบบไม่มีค่าตัวผมเก็บมาให้ทั้งหมดนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมด้วย ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อน ใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่า ขอแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อได้ในช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ ยาธาตุจอมทอง แก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย ยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม ขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสีย ลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักแล้วก็กู๊ดบายสิบเก้า สมุนไพรธรรมชาติเสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัส มีส่วนผสมของกระชายขาวและถั่งเช่าสั่งซื้อในช่องทางเดียวกัน ส่วนใครอยากเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็สามารถโดเนทผ่านทาง True Money Wallet ด้านล่าง หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้ ใครโดเนทมาก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เรื่องแรกเรามาดูในดีลของเกซีเย่กันก่อนครับ ก็อย่างที่เราติดตามกันมาตลอดนะ ล่าสุดเนี่ยมีการรายงานครับบอกว่าตัวของเกซีเย่ต้องการที่จะย้ายมาอยู่บาร์เซโลนาจริงๆนะ แล้วก็มีการนัดประชุมร่วมกันครับระหว่างตัวนักเตะตัวแทนเอเย่นแล้วก็ทางฝั่งของสโมสรบาร์ซ่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ถัดจากนี้ด้วย แหล่งข่าวที่รายงานข่าวนี้มาจากมัตเตโอโมเรโตครับสายข่าวของสกายสปอร์ตอิตาเลียนะคนนี้เนี่ยก็ทำงานร่วมกับฟาบริซิโอโรมาโน่ครับหลายคนที่ตามช่องผมเนี่ยก็จะเห็นผมที่นำเสนอ ข่าวที่มาจากเขาบ่อยเพราะว่ายกให้เป็น tier หนึ่งเขาบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยวางแผนที่จะพูดคุยกับตัวแทนของเกซิเย่ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าและพยายามนะที่จะปิดดีลนี้ให้ได้เกซิเย่มีความสนใจที่อยากจะย้ายมาบาร์ซ่าจริงๆเขาอยากจะเล่นให้บาร์ซ่าแต่ถ้าเกิดว่าในที่สุดเนี่ยข้อตกลงมันมันพูดคุยกันไม่ลงตัวเขาก็จะหันไปหาทีมจากพรีเมียร์ลีกแทนนะครับทีมในอังกฤษเนี่ยก็มีอย่างลิเวอร์พูลอาร์เซนอลนะท็อตแนมฮอสเปอร์ครับที่ตกเป็นข่าวกับเกซิเย่แต่ว่าตัวของนักเตะเนี่ยต้องการที่จะมาบาร์ซ่า คนถามถึงเรื่องของสไตล์การเล่นครับเกซิเย่เป็นมิดฟิลด์ที่เล่นได้หลากหลายรูปแบบนะเป็น box to box ก็ได้ด้วยพละกำลังของเขาหรือว่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้เพราะว่ามีทักษะในเรื่องของการจบสกอร์การยิงประตูหรือว่าจะเล่นเป็น มิดฟิลด์ คู่กลางนะเขาเหมาะกับการยืนเป็นมิดฟิลด์สองคนตรงกลาง ก็เล่นได้นะมีความหลากหลายแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็น type ในแบบที่บาร์ซ่าไม่มีอยู่ในทีมนั่นคือมีประสบการณ์นะร่างกายแข็งแรงกำยำแล้วก็มี skill ในเรื่องของการยิงไกลนะครับการยิงจากแถวสองอันนี้คือสิ่งที่บาร์ซ่าต้องการเติมเต็มก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆอันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับว่าการประชุมในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยจะผลออกมาเป็นอย่างไรนะแต่ว่าตอนนี้บาร์ซ่าเป็นภาษา อังกฤษเขาจะใช้ว่าเป็น pole position นะครับก็คือเป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวเกซิเย่นี่แหละนะก็ ที่ต้องตกลงกันก็คือเรื่องของพวกตัวเลขค่าเหนื่อยนะว่านักเตะเนี่ยเขาย้ายฟรีไงนะเขาหมดสัญญากับมิลานไม่ต่อสัญญาแล้วการย้ายฟรีเนี่ยบางทีนักเตะเขาก็เรียกร้องเงินค่าเหนื่อยค่อนข้างสูงตามที่สื่อรายงานเนี่ยเกซิเย่อยากได้ค่าเหนื่อยประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์ ก็ ขึ้นอยู่กับว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะตกลงกับเขายังไง นะครับ อันนี้รอติดตามดูนะ ทีนี้อนาคตของแฟรงกี้เดยองครับ อย่างที่เราทราบกันว่าเดยองเนี่ยมีข่าวย้ายทีมมาโดยตลอดในช่วงที่ผ่านมานะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ฟอร์มไม่ดีหรือว่าฟอร์มตกลงไปเนี่ย โอ้โห กระแสข่าวย้ายเนี่ยมันมีจากหลายต่อหลายสื่อเลยนะครับ มีการแบบเอาไปถามคุณพ่อของนักเตะ ซึ่งเราผ่านช่วงนั้นมาแล้วนะ ตอนนี้เดยองเหมือนกับจะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน สอง เกมหลังสุดนะครับ ก็คือนัดกับ แอตเลติโกมาดริดเนี่ย โอ้โห เดยองทำได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วสื่อก็นำเสนอว่าเขาเป็นตัวหลักในระบบการเล่นของชาบีเอร์นันเดส ซึ่งวันนี้ทาง ดี อาร์ ดี โอ Sport ครับออกมารายงานบอกว่าเดยองเนี่ยได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไม่รับฟังข้อเสนอจากทีมอื่น ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็แล้วแต่นะครับ มีทีมใหญ่ๆเนี่ยอยากจะได้เดยองไปเสริมทัพเยอะมากนะ อย่างเช่น บาเยิร์นมิวนิก เชลซี เอ่อ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยที่มีข่าวเชื่อมโยงด้วย แต่เดยองจะไม่รับฟังข้อเสนอจากทีมใดเลยครับ เนื่องจากความต้องการของเขาเนี่ยเขาตัดสินใจนะ Final Decision คือตัดสินใจครั้งสุดท้ายแล้วครับ ว่าเขาจะอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปนะ มีการสอบถามข้อมูลไปยังแหล่งข่าวใกล้ชิดของตัวนักเตะ อาจจะเป็นครอบครัวญาติพี่น้องหรือว่าคุณพ่อของเขา เดยองเนี่ยมีความสุขมากๆกับการใช้ชีวิตในบาร์เซโลนา แล้วก็นับตั้งแต่ที่ชาบีเอร์นันเดสเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเขาก็มี เดยองอยู่ในแผนการเล่นมาเสมอนะ แล้วก็เดยองเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่ลงเล่นมากที่สุดนับตั้งแต่ที่ชาบีเข้ามาคุมทีมมันก็แสดงให้เห็นความสำคัญของนักเตะ ดังนั้นใครที่เจอข่าวลือเรื่องของเดยองย้ายไปนั่นไปนี่เนี่ยให้เราสบายใจได้ นักเตะเขาเลือกแล้วว่าเขาอยากจะประสบความสำเร็จกับบาร์เซโลนา ก็เอาใจช่วย นะครับ ส่วนเมมฟิสเดอปายครับ จากการรายงานของสื่อหลายๆสำนักครับ บอกว่าในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่เพิ่งผ่านพ้นไปครับ เดอปายเนี่ยได้รับการติดต่อจากทีมในยุโรปหลายทีมเลยครับ ที่ต้องการจะดึงตัวเขาไปร่วมทีมด้วย แต่ว่าเดอปายเนี่ยปฏิเสธครับ เนื่องจากเขาอยากจะอยู่กับบาร์ซ่าต่อไป อย่างน้อยเนี่ยจนจบฤดูกาลนี้เพื่อให้ได้พิสูจน์ตัวเอง ในยุคของชาบีเนี่ยเดอปายยังไม่ค่อยได้แสดงบทบาท นะยังไม่ได้มี Impact กับทีมมากนัก เพราะว่าเขาได้รับบาดเจ็บไป เดอปายยังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสามารถมอบอะไรให้กับบาร์ซ่าได้ ดังนั้นทีมที่ยื่นเข้ามาเนี่ยเขาก็ปฏิเสธไปครับ ในข่าวบอกว่ามีนาโปลีที่จะเป็นคู่แข่งของเราในศึกยูโรปาลีกรอบนี้ด้วย นะก็ปฏิเสธแล้วก็เลือกที่จะอยู่กับบาร์ซ่าต่อ ซึ่งบาร์ซ่าเองเนี่ยก็เคารพการตัดสินใจของเดอปายนะครับ ไม่ได้มีการไปแบบโอ้โหเร่งรัดหรือไปบีบบังคับให้นักเตะต้องย้าย เนื่องจาก บาร์ซ่าเองก็ยังรู้สึกว่าเดอปายเนี่ยมันยังไม่ได้ขี้เหร่ถึงขนาดที่จำเป็นจะต้องรีบปล่อยออกไป แล้วก็ แฟนบอลหลายๆคนก็ยัง support เดอปายอยู่อย่างน้อยนักเตะเขามาด้วยใจนะครับอาจจะมีปัจจัยเกี่ยวกับโรนัลด์คูมันที่เชื่อมโยงด้วยนะกับการที่เดอปายเลือกมาบาร์ซ่าแต่ว่า ค่าเหนื่อยที่เขารับอยู่กับทีมเนี่ยมันแค่สัปดาห์ละประมาณ แปดหมื่น ยูโร ซึ่งมันไม่ใช่ตัวเลขที่เยอะครับการเก็บเขาเอาไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกเนี่ยมันก็ยังเป็นประโยชน์กับสโมสรอันนี้ก็ต้องนับถือใจของนักเตะด้วยแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าในช่วงซัมเมอร์จะได้ไปต่อหรือเปล่าโอกาสก็มีค่อนข้างน้อยถ้าเกิดว่าบาร์ซ่าไปเสริมผู้เล่นในแนวรุกเข้ามาเพิ่มเติม นะครับเดอปายอาจจะโดนปล่อยออกจากทีมเพราะว่าสัญญาเขาเหลือ สองพันยี่สิบสาม อย่างที่ผมบอก ถ้าเกิดว่าในซัมเมอร์นี้เราไม่ปล่อยเขาออกไปเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียฟรีอย่างน้อยทำกำไรกับเดอปายเนี่ยพอได้ราคาแบบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ล้านยูโรผมว่าระดับของเดอปายยังพอขายได้อยู่ นะครับก็เดี๋ยวรอไปลุ้นกันอีกทีนึงคือในช่วงตลาดซัมเมอร์นะ ทีนี้มีอีกเรื่องนึงครับก็คือเซซ่า อัสปิริเกวต้าครับแนวรับจากเชลซีก็ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับบาร์ซ่าแต่ก็ยังไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่านักเตะจะย้ายมาหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยว อัสปิริเกวต้าเนี่ยเขาต้องรอประชุมร่วมกับทางบอร์ดบริหารของเชลซีอีกรอบหนึ่งนะเกี่ยวกับทิศทางอนาคตของเขาแต่ว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยทางเชสฟาเบกาสครับ ไปให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการในช่อง Twitch ของเคราดโรเมโลนักข่าว อาร์ เอ ซี วัน ครับแล้วเขาก็โดนโรเมโลเนี่ยถามเกี่ยวกับเรื่องของอัสเปริเกวตาเนื่องจาก ทั้งสองคนเนี่ยรู้จักกันแล้วก็สนิทกันในนามทีมชาติสเปนเคยร่วมงานกันมาก่อนกับทั้งทีมชาติแล้วก็ตอนอยู่กับเชลซีด้วย ซึ่งฟาเบกาสเนี่ยตอบโรเมโลนะครับบอกว่าอัสปิริเกวต้าไปบาร์ซ่าน่ะเหรอพวกเขาบอกผมว่าข้อตกลงเนี่ยมันใกล้ที่จะบรรลุแล้วโอ้โห นะครับพูดออกมาแบบนี้เนี่ยแฟนๆก็แห่กันไปแชร์ครับบอกว่าโอกาสที่บาร์ซ่าจะได้ตัวเซซ่า อัสเปริเกตาเนี่ยมีค่อนข้างสูงแต่ก็ขึ้นอยู่กับทางฝั่งของเชลซีด้วยเนื่องจากนักเตะเขาก็ไม่อยากจะแตกหักนะครับเขาพร้อมที่จะอยู่กับเชลซีต่อไปแต่ถ้าเกิดว่ามันคุยกันไม่ลงตัวเงื่อนไขสัญญงสัญญารายละเอียดต่างๆเนี่ยมันมันไม่ไม่เหมาะเขาก็พร้อมที่จะย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าเช่นกัน นะครับอันนี้ก็คืออีกหนึ่งดีลที่เราต้องติดตามดูว่าท้ายที่สุดแล้วจะได้หรือเปล่านะครับ ทีนี้เรามาดูบทสัมภาษณ์ของมาเตโออาเลมานีครับก็เข้ามามีบทบาทอย่างสูงกับบาร์ซ่าเลยครับนับตั้งแต่ที่ได้รับการแต่งตั้งเข้ามาเป็นผู้อำนวยการสโมสรหน้าที่ของอาเลมานีเรียกได้ว่าทำแทบจะทุกอย่างครับยกเว้นเรื่องของระบบเศรษฐกิจนะถ้าเกิดว่ามีการ ไปขายสปอนเซอร์หรือออกมาพูดรายงานเกี่ยวกับแผนโปรเจกต์ต่างๆด้านการงงการเงินเนี่ยอาเลมานี่ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าโครงสร้างที่เขาดูแลเนี่ยภาพรวมก็คือเรื่องของกีฬา นะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ บาร์ซ่าทีมชายอย่างเดียวอาเลมานี่เนี่ยดูแลไปถึงทีมฟุตบอลหญิงด้วยดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นชื่อเห็นหน้าค่าตาของอาเลมานี่บ่อยๆการเสริมทัพในทุกดีลย้ำว่าทุกดีลนะครับต้องผ่าน การอนุมัติจากอาเลมานี่เรียกได้ว่าเหมือนกับเป็นมือขวาของโจน ลาปอต้าในการดูแลสภาพทีมนะในการดูแลความแข็งแกร่งของขุมกำลังทีม นะครับอาเลมานี่ไปให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเกี่ยวกับหลายๆเรื่องครับเรื่องแรกที่โดนถามเลยนั่นคือผลกระทบ ของการจากไป นะของลิโอเนลเมสซี่ครับมันเกิดอะไรขึ้นกับบาร์ซ่าบ้าง อาเลมานี่บอกว่าน่าเสียดายที่การจากไปของเมสซี่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดใจ มันเป็นความจริงในตอนนั้นทางเดียวที่เมสซี่จะอยู่กับบาร์ซ่าต่อนั่นคือเราเนี่ยต้องเข้าร่วมในสิ่งที่เราไม่ต้องการที่จะเข้าร่วมนั่นก็คือข้อตกลง ซี วี ซี นะซึ่งผมเคยอธิบายเรื่องนี้อย่างละเอียดไปแล้วนะครับเราเนี่ยตัดสินใจว่าสโมสรต้องอยู่เหนือผู้เล่นทุกคน แต่ผมก็ยอมรับนะว่าเราเนี่ยสูญเสียอย่างใหญ่หลวงในเชิงของพาณิชย์ การจากไปของเมสซี่เนี่ยชัดเจนว่าเราสูญเสียผลประโยชน์ทางการค้าไปเยอะมากเพราะว่าเมสซี่เป็นทรัพย์สินที่สำคัญอย่างยิ่งภายในสโมสร นอกจากนี้ในด้านกีฬาเมื่อพิจารณาถึงความยิ่งใหญ่ที่เขาเป็นแล้ว อย่างไรก็ตามเมสซี่เนี่ยต้องจากเราไปไม่ช้าก็เร็วตอนนี้เราได้เข้าสู่กระบวนการสร้างทีมใหม่แล้วเราเนี่ยจำเป็นจะต้องทำมันให้เสร็จสมบูรณ์ด้วย เขาก็ยอมรับโดยตรงนะครับว่ามันมีผลกระทบเหมือนกันนะมันก็แน่นอนอยู่แล้วครับเมสซี่คือ อันดับสองที่ มีผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียมากที่สุดในโลกเป็นรองเพียงแค่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับมูลค่าทางการตลาดเนี่ยสูสีหรือบางทีอาจจะมากกว่าโรนัลโดด้วยซ้ำไป มันก็มีผลครับแต่ผมว่า บอร์ดบริหารรวมถึงตัวของอาเลมานี่เองก็ทำได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในตอนนี้แล้ว นะครับ เรื่องต่อมาครับก็พูดไปถึงชาบีเอนันเดสครับว่านับตั้งแต่ที่ชาบีเข้ามาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อาเลมานี่บอกว่าชาบีเนี่ยทำได้ดีมากๆในช่วงแรกที่เขาทำทีมเรามีความสุขกับผลงานของเขาทุกครั้งที่เราเซ็นสัญญากับผู้เล่นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของผู้จัดการทีมด้วยมีความสำคัญอย่างยิ่งนะในการตัดสินใจของตัวนักเตะที่จะเลือกย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่า ในดีลช่วงหน้าหนาวเนี่ยการเซ็นสัญญากับผู้เล่นที่เกิดขึ้น นักเตะหลายคนให้ความเคารพชาบีแล้วก็อยากจะมาร่วมงานกับเขาที่บาร์ซ่ามันก็เลยทำให้การเซ็นสัญญาของเราเนี่ยมันมีความมีความง่ายในจุดนี้ด้วย นะเรามองข้ามเรื่องนี้ไม่ได้นะครับบางทีโค้ชต้องเป็นคนที่ดึงดูดนักเตะด้วยบางทีมโอ้โหผลงานดีแต่โค้ชแบบไม่มีมนุษยสัมพันธ์กับนักเตะเนี่ย เขาก็ไม่ได้อยากย้ายไปนะถือว่าอิทธิพลบารมีของชาบีเนี่ยช่วยให้เราสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอันนี้คือสิ่งที่อเลมานี่เปิดเผยออกมานะครับ คำถามต่อมาครับอันนี้โดนแน่นอนครับถามว่าบาร์ซ่าสามารถเซ็นสัญญากับฮาแลนด์ได้หรือเปล่าฟังจากปากของอาเลมานี่เขาบอกว่าตอนนี้ ต้องขอโทษด้วยจริงๆแต่ผมไม่สามารถเอ่ยชื่อใครได้สิ่งเดียวที่ผมสามารถพูดได้ในตอนนี้เนี่ยคือบาร์เซโลนายังคงเป็นหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลกเราเนี่ยตั้งเป้าที่จะสร้างทีมเพื่อให้มีการแข่งขันที่มากที่สุดเสมอเรากำลังดำเนินการในเรื่องนั้นอยู่เราจะทำทีมให้แข็งแกร่งที่สุดเพื่อกลับมาลุ้นคว้าแชมป์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ นะก็พยายามพูดเลี่ยงๆแต่ก็ สื่อไปประมาณว่าเราจะทำให้ดีที่สุดนั่นแหละนะครับสำหรับทีมชุดนี้ เรื่องต่อมาครับพูดไปที่การขายนักเตะนะแน่นอนครับว่าก่อนที่เราจะไปซื้อบิ๊กดีลได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องขายผู้เล่นที่อยู่ในทีมด้วย อาเลมานี่เนี่ยบอกในทำนองที่ว่าถ้าเกิด สโมสรจะขายผู้เล่นเนี่ย นักเตะที่เติบโตขึ้นมาจากลามาเซียจะถูกนำมาพิจารณาเป็นลำดับสุดท้าย อาเลมานี่บอกว่าถ้าเราต้องขายผู้เล่นคนใดเนื่องจากปัญหาทางการเงิน ผู้เล่นลามาเซียจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายที่เราจะพิจารณา เพราะพวกเขาเนี่ยคืออนาคตของสโมสร และการขายพวกเขาไม่ได้อยู่ในแผนของเราเลย ดังนั้นในซัมเมอร์นี้เรา list เอาไว้เลยนะครับ ใครที่ไม่ได้เป็นลามาเซียเนี่ยโอกาสย้ายทีมสูงมากๆ อย่างเช่น เมมฟิสเดอปายที่พูดไปช่วงต้น ลุคเดยอง มาตินเบรดเวดพวกนี้ครับอยู่ในข่ายที่จะโดนนำมา พิจารณาขายก่อนนะผู้เล่นอย่างลามาเซีย นี่คือสิ่งที่เลมานี่ บอกออกมานะครับ แล้วก็ปิดท้ายพูดถึงอันซูฟาติว่าบาร์ซ่าเนี่ยยังเชื่อมั่นในตัวฟาติอยู่หรือเปล่ากับเจ้าของเบอร์เสื้อหมายเลขสิบเนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมาเจออาการบาดเจ็บเล่นงานมาตลอด อาเลมานี่บอกว่า ผมแน่ใจว่าฟาติจะเป็นกำลังสำคัญ อย่างมากสำหรับสโมสรบาร์ซ่าเช่นเดียวกับผู้เล่นคนอื่นๆเขากำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากสโมสรเนี่ยอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือเขา ผู้ติดตามเอเย่นแล้วก็ครอบครัวของฟาติเนี่ยน่ารักมากๆผมแน่ใจว่าพวกเขาก็จะ support ฟาติ เหมือนกันเหมือนกับที่สโมสรเนี่ยกำลัง support เขาอยู่ นะครับก็ยังเชื่อมั่นในตัวของฟาติ ปิดท้ายเรื่องของข้อตกลงกับทาง Spotify ครับ อาเลมานี่บอกว่าเรากำลังเจรจากับ Spotify อย่างต่อเนื่องแต่ว่าผมเนี่ยไม่สามารถพูดได้จนกว่าข้อตกลงเนี่ยจะได้รับการลงนาม เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็พูดกันพูดคุยกันอยู่จริงๆก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดครับ ดีล ดีลกับ Spotify น่าจะเป็นผู้สนับสนุนบาร์ซ่าในอีกอย่างน้อย สาม ปีถัดจากนี้นะครับแล้วก็จะเป็นการสนับสนุนไม่ใช่แค่เรื่องของหน้าอกเสื้อแต่ว่าจะเป็น หลายๆอย่างครับเสื้อซ้อมชื่อสนามนะที่เรานำเสนอกันไปอันนี้มีคอนเซปต์ของเสื้อออกมาเมื่อวานผมโพสต์ลงไปในเพจนะกระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับแบบเสื้อเนี่ยเขาเคาะออกมาแล้วนะน่าจะประมาณนี้ทั้งสามตัวนี้เป็นเสื้อเหย้านะครับ ก็เป็นแบบลายทาง นะเสื้อเยือนอันนี้จะเป็นแบบสีทองนะครับ แล้วก็เสื้อชุดสาม นะเป็นย้อนยุคหน่อยๆ ประมาณนี้ แล้วก็หน้าอกเสื้อเนี่ยเป็น Spotify นะสวยอยู่นะครับโลโก้ Spotify มันดูมินิมอลอ่ะมันไม่ได้ดูแบบแปลกแยกหรือว่าไม่ได้ดูแบบ โลโก้เขาสวยอยู่แล้วอ่ะเออใช้คำนี้ดีกว่า นะครับ มาปิดท้ายเรื่องราวของเราในวันนี้ครับก็คืออนาคตของเซจิโรเบโตนะผมก็ตามมาหลายวันแล้ว เอาในมุมมองของสโมสรก่อนบาร์ซ่าไม่ต้องการต่อสัญญากับเซจิอันนี้ชัดเจนแล้วนะครับเพราะว่าสื่อรายงานตรงกันแล้วก็พร้อมที่จะปล่อยนักเตะให้หมดสัญญาแล้วก็ย้ายทีมฟรีได้ในช่วงซัมเมอร์แต่ตัวของชาบีเอร์นันเดสยังยังมองเซจี้เนี่ย มีอนาคตในทีมนะเนื่องด้วยบทบาทของเขาชาบีเชื่อว่าเซจี้สามารถเล่นบทบาทเดียวกับอัลเวสก็คือ Insider Wing Back นะหรือว่าเป็นแบ็คที่หุบเข้ามา ยืนเป็นแบบมิดฟิลด์ได้ นะครับอย่างที่ผมเคยนำเสนอไป นะแต่ว่าชาบีก็ก็ไม่ได้แบบหัวรั้นว่าเฮ้ยไม่ได้นะยังไงก็ต้องต่อสัญญากับเซจี้ก็ขึ้นอยู่กับทางสโมสรด้วยนะครับชาบีก็รับฟังถ้าเกิดในท้ายที่สุดสโมสรเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาหรือไม่ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเซจี้เนี่ยชาบีเขาก็ก็พร้อมที่จะยอมรับตรงจุดนี้ นะแต่ว่าสื่อบอกมีเหตุผลเดียวเลยถ้าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเซจี้ได้ต่อสัญญาคือชาบี เพราะว่าสโมสรไม่ไม่ไม่อยากต่อแล้ว นะครับ นี่คือข่าวที่เอามาฝากในวันนี้ฝากกดไลค์ฝากกด ซับสไครบ์ ให้กันเหมือนเดิมด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อ่ามี ฟุตบอลเตะนะคืนวันพรุ่งนี้เนี่ยศึกกาตาลันดาร์บี้เจอกับเอสปันยอนก็เดี๋ยวเรามาปรีวิวความพร้อมกันนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ